แล้วครับ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ในช่วง ข้าจะล่าโปเกมอนทุกตัว <laughs> ครับ ก็วันนี้ก็มาล่าไฟเยอร์นะครับหนึ่งในสามเทพ หนึ่งในสามเทพนะ เอาละ ลงกันสิบเอ็ดคนนะครับเนี่ย ไฟเยอร์หนึ่งในสามเทพโปเกมอน ของ The Movie แรกนะ โอ้ อะไรกันเนี่ย ทีมงานคุณภาพมะเนี่ย
White
ยังไม่ถึงสามสิบวิ เลือดลดลงเหมือนน้ำเลย โอ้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  อะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ย จะจัดการไฟเยอร์ได้ก่อนหนึ่งร้อยวิหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ โอ้ อะไรเนี่ย โอ้โห ลงสิบ สิบเอ็ดคน เอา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  เอาแล้ว เอาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สิบเอ็ดคน โอ้โห ได้ก่อนหนึ่งร้อยวิ เกินไป เอาแล้ว โอ้โห อะไรมันจะขนาดนี้เนี่ย ลงคน เอาคนเยอะเข้าสู้นะครับ โอ้โห ทีมงานคุณภาพจริงๆครับ ขอบคุณครับที่เชิญมาตี ไม่ได้ตีอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ย <laughs> ไปตีไกลถึงเมืองนอก <laughs> เอาเฮ้ย ยังไงเหมือนค้าง เหมือนค้าง เออ ยิงตายแล้วจะให้ตีอะไรอีก ไม่ใช่ ไม่ได้สีไชนี่นะครับ เอาละครับ วันนี้ จะจบได้ในตัวแรกหรือเปล่า หรือว่าจะได้มีรอบที่สองกันแน่ อ๋ออ๋อ <laughs> อะไรเนี่ยเฮ้ย โอ้โห บอลฟรี ฟรีกลางอากาศด้วย ได้ โอ้ยนึกว่าจะได้ <laughs> ตัวแรกเลยไหมเนี่ย <laughs> บอลแรกเลย เอาละครับ หมุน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  บินสูงเกิน เอาแล้ว บอลที่สองจะได้เลยไหม จะได้เลยไหม ไม่ครับ บิน ครับ ดิ้น เออไฟเยอร์จับนกเทพทั้งที มันชอบติดกลางหน้าจอเป็นอะไรก็ไม่รู้ อืม ได้ โอ้ยดิ้น อะไรจะดิ้นขนาดนี้เนี่ย อย่าดิ้นเยอะสิ จะใจคว้า <laughs> ใจหายใจคว่ำ เอ้ย เอาแล้ว ได้ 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 โอ้ <laughs> ถ้ามันดิ้นสามครั้งนี่ได้เลยเนี่ยครับ อุ้ย มาระดับสุดยอด ต้องได้แล้ว ต้องได้แล้ว ได้ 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 โอ้ <laughs> ได้แล้ว ครับ เปิดเด็กแล้ว เปิดเลย เปิดเด็กแล้ว เรียบร้อยครับ ตอนนี้ได้ไฟเยอร์มาแล้ว สหราชอาณาจักร เขาเชิญไปนะครับ ตัวต่อไปครับ คราวนี้ก็รอติดตามชมตัวต่อไปนะครับ ตัวเทพต่อไปตัวสุดท้ายที่ผมจะจับก็คือ Thunder นะครับ